ครับผมในส่วนของกวักมรกตก็ต้องบอกว่าเราทำคลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้วนะครับซึ่งคลิปแรกเราก็คือขยายพันธุ์แบบกวักมรกตเขียวธรรมดาเลยส่วนคลิปที่2นะครับผมก็เป็นคลิปของการทำกวักมรกตเพื่อที่จะไปขายในท้องตลาดเองส่วนคลิปที่3เนี้ยก็คือเรามีอยู่แค่กระถางเดียวนี่เลยครับผมมีแค่กระถางเดียวเราจะทำให้เขาขยายพันธุ์ให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผมนั่นคือเจ้ากวักดำนะครับซึ่งอันเนี้ยขออนุญาตบอกว่าจะมีเทคนิคต่างๆละเอียดกว่าคลิปต่างๆนิดหน่อยนะครับผมซึ่งเราต้องใส่ใจเขาเพราะว่าเขามีราคาแพงแล้วก็สูงมากๆเลยนะครับสำหรับกวักมรกตดำนะครับผมเจ้าต้นนี้ก็ก่อนอื่นเลยเราก็เริ่มจากการตัดซึ่งอันนี้นะครับมันมีทั้งหมด4ก้านนะครับผมเราจะเก็บไว้1ก้านเพื่อเลี้ยงหัวเขานะครับผมจะเริ่มจากการตัดต้นใหญ่ก่อนซึ่งการตัดของผมนะครับผมจะตัดที่60องศาที่ความเฉียงนะครับผมเพื่อที่จะให้เขาเวลาที่มีน้ำไหลเวลาเรารดน้ำนะครับจะทำให้เขาไม่เกิดการค้างน้ำขังนะครับทำให้เขาไม่เน่านะครับตัดเฉียงๆเลยเราจะตัด3ก้านนะครับแล้วเราจะเก็บไว้1ก้านคือก้านที่เขาไม่สวยนะครับผมเพื่อที่จะให้เขาได้เลี้ยงหัวได้เลี้ยงตัวตอของเขาเพื่อให้แตกมาใหม่เพื่อให้เขาไม่ตายต้นนะครับครับผมแล้วก็เนื่องจากที่ว่าเรามีพันธุ์ของเขาน้อยมากๆนะครับผมก็จะ ขยายพันธุ์เขาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมซึ่งเราจะขยายพันธุ์โดยการชำเป็นใบนะครับผมก็จะตัดเพิ่มอีกนะครับเราจะทำเป็นใบคู่นะครับเพราะใบเดี่ยวโอกาสที่เขาจะเสียชีวิตก็มีเยอะนะครับถ้าเกิดเป็นใบคู่เนี่ยเขาจะมีโอกาสที่รอดมากสูงกว่านะครับรวมกันตายหมู่แยกอยู่ตายเดี่ยว คำนี้ใช้ได้แม้กระทั่งต้นไม้นะครับ8กระถางนะครับผมตอนนี้เราจะได้กวักมรกตดำนะครับเพิ่มขึ้นจากแค่กระถางเดียวนะครับเป็น2กระถาง4 6 8 10 12 14 กระถางนะครับผมหลังจากที่เราตัดแล้วนะครับเราก็จะทิ้งไว้เขาแห้งสักแป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นต้องมีมากๆครับเพราะว่านี่คือกวักดำนะไม่ใช่กวักเขียวถ้าเกิดกวักเขียวไม่เป็นไรแต่กวักดำอ่ะกวักดำกวักด่างคือเราต้องทะนุถนอมเขาหน่อยนะครับเราก็ใช้ปูนแดงเนี่ยครับผมป้ายไปที่ตัวต้นตอนะครับ ป้ายไว้เพื่อกันเชื้อราครับ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำ เขาอาจจะเกิดเชื้อราขึ้นได้เรากันไว้ดีกว่าแก้นะครับเจ้าพวกนี้ก็ป้ายเหมือนกันครับ หรือถ้าเกิดใครจะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมว่ากันเหนียวไว้ดีกว่าเพราะว่ากวักดำค่อนข้างที่จะมีมูลค่านะครับบ้านผมตอนนี้กำลังร้อนและแรงมากบ้านท่านผู้ชมเป็นไงบ้างเอ่ยเล่าให้ฟังบ้างนะครับ คอมเมนต์บ้างก็ได้นะครับแล้วก็มีต้นไม้ใดที่อยากให้ผมทดลองทำให้ดู บอกได้ครับหรือต้นไหนที่แถวบ้านท่านผู้ชมขายดีเงี้ย บอกกันได้เล่าสู่กันฟังได้เพราะว่าผมก็ จะพยายามขยายให้ได้มากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะทำสวนป่าครับกว่าที่ไม้ป่าเราจะเริ่มขายได้นะมันคือมันหลายปีมากๆนะครับเราก็ต้องหาพวกไม้เหล่านี้แหละครับที่จะให้เขาอยู่ร่วมกับสวนป่าได้นะครับที่เขาเป็นไม้ในร่ม เพื่อที่ ระหว่างที่ต้นไม้เริ่มโตครับพอเราปลูกผักปลูกอะไรไม่ได้แล้วเงี้ยไม้พวกนี้แหละก็จะมาแทนที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็จะมีคลิปปลูกผักด้วยเรื่อยๆนะครับเพราะว่าปีแรกๆกับสวนป่ามันสามารถปลูกได้ครับพวกพริกมะเขืออะไรเงี้ยคือเราปลูกได้เป็นป่า3อย่างประโยชน์4อย่างพืช5 อันดับสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินอะไรเงี้ยคือเราทำได้ ครับผมในระหว่างช่วงที่รอปูนแดงแห้งนะครับเราก็จะเตรียมวัตถุดิบใช้ในการชำนะครับผมซึ่งอันนี้นะผมก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับที่แช่น้ำมาแล้วตรงนี้ผมแช่มา3คืนกว่าแล้วนะครับผมหลังจากที่เรานำขุยมะพร้าวใส่ตะกร้าแล้วนะครับเราก็นำไปล้างน้ำครับผมเอาให้น้ำใสเลยนะครับน้ำใสอย่างที่เห็นตามภาพเลยเห็นใช่ไหมครับผมหลังจากที่เราเตรียมขุยมะพร้าวแล้วนะครับเราก็เตรียมทรายนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นทรายหยาบนะครับผมทรายหยาบที่ใช้ก่อสร้างเนี่ยครับผมที่เราหาได้แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้นะครับอย่างที่3ที่เราจะใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือแกลบนะครับอันนี้ผมหมักไว้เป็นปีแล้วครับผมหมักจนแห้งจนกรอบแล้วครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอาหารให้กับรากของพืชเจ้ากวักมรกตได้นะครับครับผมหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ช่วงระหว่างนี้นะครับผม ตัวนี้ปูนแดงเริ่มแห้งแล้วนะครับก็เรามาทำขั้นตอนการเร่งรากกันดีกว่าซึ่งถ้าเกิดเป็นกวักเขียวอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้แต่เกิดเป็นกวักดำอ่ะผมว่าใช้มันดีกว่านะครับซึ่งสูตรที่ผมใช้อยู่นะครับผมเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะผมใช้ผงฮิวมัสที่เป็นผงฮิวมัสสกัดนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นผงฮิวมัสที่โพแทสเซียมสูงมากๆก็จะช่วยในระบบเปิดตารากแล้วก็เปิด รากเปิดตารากเปิดปากใบแล้วก็ทำให้เขาหาอาหารได้เก่งคือตัวนี้ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับแต่เป็นตัวเร่งที่จะให้เขาออกหาอาหารนะครับผมก็จะผสมน้ำผมก็จะนำมาผสมน้ำนะครับผม นี่เทครับผมตัวนี้ก็ใช้ประมาณที่50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรก็ได้นะครับเพื่อความเข้มข้นนะครับเพื่อให้รากได้เดินดี ก็ถ้าเกิดใครไม่มีตัวผงโพแทสเซียมแบบของผมนะครับซึ่งหลายๆท่านคงไม่มีแหละถ้าเกิดไม่มีก็ถ้าไม่อยากมีก็ทักมาถามผมได้แต่ถ้าเกิดอยากใช้ง่ายๆก็นี่เลยครับผมสูตรบ้านๆที่หลายๆช่องเขาทำกันนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันก็จะมีกะปิ1ช้อนนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับเครื่องดื่มชูกำลังที่ ใช้แล้วช่วยเร่งสีด้วยเร่งรากด้วยก็คงต้องเป็นตัวนี้เลยครับผมเราจะไม่พูดชื่อนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้สนับสนุนเรา <laughs> แต่เราก็ให้เครดิตเขานะครับผมก็ใช้ประมาณ2ฝาผมเทเลยกะระยะ ใช้ได้เหมือนกันแต่คืออันนี้เราทำให้ดูนะครับ หลักๆแล้วเราใช้ผงโพแทสเซียมครับผมซึ่งจริงๆผงโพแทสเซียมของเรามันก็ดีมากพออยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะใช้แล้วก็ทดลองให้ดูนะครับ อันนี้เราใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่ลงไปแช่เลย แช่ได้ทั้งใบทั้งรากเลยครับผมไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัวนี้เป็นอินทรีย์ครับเป็นออร์แกนิก เราก็จะแช่เอาไว้นะครับผมครับผมหลังจากนี้เราจะแช่ไว้ที่ 15-20 นาทีครับแล้วก็ระหว่างรอเราไปคลุกส่วนผสมที่เป็นดินกันต่อดีกว่าครับ ครับผมหลังจากที่เราแช่ท่อนพันธุ์ของต้นกวักมรกตดำในน้ำยาเร่งรากสูตรของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรามาผสมดินกันก่อนดีกว่าครับผมก็นำทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ในตอนแรกนะครับทั้งขุยมะพร้าวทรายละเอียดนะครับผมแล้วก็แกลบเนี่ยครับนำมาผสมให้เข้ากันเลยนะครับผมผสมให้เข้ากันคือไม่ต้องฟิกตายตัวมากนะครับผมแต่ก็เน้นความร่วนซุยเป็นพิเศษนะครับคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็เติมด้วยน้ำหมักนะครับผมน้ำหมักตัวนี้เราใช้เป็นน้ำหมักปุ๋ยปลาทะเลบดอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นไนโตรเจนสูงปุ๋ยของเรานะครับก็จะไปอยู่ในวัตถุดิบในการปลูกนะครับผมทำให้เมื่อรากกวักมรกตออกมาแล้วครับเขาก็จะมีสารอาหารที่จะทำให้ตัวเขาแข็งแรงเพื่อที่จะได้แทงหน่อออกมาไวยิ่งขึ้นครับ ครับผมหลังจากที่เราแช่ท่อนพันธุ์มากว่า10 นาทีแล้วนะครับเราก็มาปลูกกันเลยดีกว่าครับซึ่งอันนี้จากกระถางเดียวนะเราตัดไป3กิ่งเราได้อีกมาเป็น10เลยอีก1 เดือน2 เดือนต่อจากนี้นะครับเราจะมี กวักดำขายเยอะมากๆนะครับผมก็นำมาใส่กระถางนี้นะครับ แล้วก็ปักลงไปเลยครับผม ปักลงไป ดินก็เราเน้นดินที่ร่วนๆนะครับ อันนี้ตอนที่ขั้นตอนแรกนะครับเราจะยังไม่ใส่กาบมะพร้าวสับนะครับเพราะว่ามันชิ้นใหญ่เผื่อรากเขาแทงทะลุมาโดนกาบมะพร้าวสับเนี่ยมันก็จะช้านิดนึงนะครับผม แต่ถ้าเกิดพอที่เขาเป็นรากแล้วเดี๋ยวใช้ได้อันนี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับดินเน้นที่ร่วนนะครับผมจริงๆแล้วกวักมรกตถ้าไม่มีส่วนผสมอย่างที่บอกครับใช้ทรายกับขุยมะพร้าวก็ได้ครับไม่ต้องใช้แกลบหรือจะเป็น ดินขอเป็นแบบร่วนๆเลยครับผมเน้นความร่วนนะครับผมจริงๆเป็นดินก็ได้นะครับแต่ก็ต้องหมักให้ดีก่อนก็จะดีนะครับเน้นที่มันร่วนแล้วก็ไม่ให้แน่นนะครับผมครับผมมาดูกันดีกว่าว่า1กระถางของเราจาก3ตอเนี่ยเราได้หมดกี่ต้นนะครับผมก็ทำเป็นแถวละ3นะครับ3 6 9 12 15 16 ต้นนะครับผมท่านผู้ชมผมได้ทั้งหมด16 ต้นเลยนะครับผมดีใจมากแล้วก็ตัวน้ำผงฮิวมัสโพแทสเซียมที่บอกนี่นะครับก็หลังจากเสร็จแล้วเราก็ลดต่อได้เลยนะครับผม ลดให้ชุ่มเลยเพราะหลังจากนี้ อีก1 เดือนเขาจะไม่ได้น้ำนะครับ จริงๆเราได้17ก็สามารถทำ17ได้นะครับเพราะว่าอันเนี้ย ใครได้เนี้ยคือโชคดีเลยเพราะมีตั้ง4ใบเนี่ยอันเนี้ยแต่ไม่เป็นไรครับผม คือ ลดได้เลยนะครับ คือ ลดเลยลดเลย นี่ครับ ลดน้ำแล้วก็เน้นให้ใบสะอาดนะครับผมเพื่อที่จะ ได้เขาได้ส่องเคราะห์แสงได้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรารดน้ำจนฉ่ำแล้วนะครับผมท่านผู้ชมเราก็ มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะครับถามว่าทำไมอันนี้เราถึงดูมีพิธีรีตองมากเหลือเกินเพราะว่าเขาเป็นกวักดำครับเป็นกวักดำมันแพงกว่ากวักมรกตเขียวเยอะมากๆเราจึงต้องใส่ใจเขาหน่อยนะครับแล้วก็ครับผมแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่เราจะใช้นะครับผม นั่นก็คือถุงใสนี่ครับผมซึ่งเราจะรองพื้นด้วยทรายนะครับผมทรายละเอียดทรายหยาบก็ได้ครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมมีครับแต่อยากให้ใส่ครับเพราะว่า ถ้าเราแฉะเกินไปหรืออุณหภูมิพื้นมันร้อนเกินนะครับเขาก็อาจจะส่งผลได้แต่ถ้าเกิดมีทรายเนี่ย แน่นอนเวลาน้ำที่ไหลลงไปเนี่ยครับเขาก็จะลงเข้าไปสู่ที่ตัวทรายนะครับ ทรายก็จะเก็บซับความชื้นได้นะครับผมแล้วก็ถ้ารากทะลุเขาก็อาจจะทะลุลงทรายก็สามารถรากก็เดินได้ดีนะครับ ก็ใส่ถุงไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้เราก็จะไปไว้ในพื้นที่ร่มแสงรำไรใต้ต้นไม้หรือบริเวณข้างบ้านที่ไม่โดนแดดโดยตรงหรือจะโดนแค่ช่วงเช้าก็พอนะครับผมก็ทิ้งไว้อีก1เดือนนะครับเราจะมีตัวอย่างให้ดูที่เราทำเอาไว้นะครับครับผมและนี่ก็คือตัวอย่างของที่เราได้เคยทำมาไว้นะครับก็เดี๋ยวแกะมาให้ดูเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ครับ ปุ๊บ ดูครับผมท่านผู้ชมหัวแน่นๆเลยเห็นไหมครับผมหัวโตๆกิโล5 บาทหัวขาดๆกิโลบาทเดียวส่วนอันนี้เป็นแบบกิ่งนะครับผมเป็นแบบกิ่งที่เราชำไว้1กิ่งนะครับแล้วก็แทงหน่อใหม่ขึ้นมาซึ่งอันนี้เราก็สามารถจำหน่ายได้นะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ ผมใช้ผงฮิวมัสแล้วผมจะผสมไอ้ตัวนี้ไปเพื่ออะไรครับจริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะครับ ครับผมในส่วนของที่เราชำนะครับอันนี้นะครับเป็นกวักมรกตฉบับ21ใบนะครับเขาว่ากวักมรกต21ใบเนี่ยจะเฮงมากๆเดี๋ยวเรานับโชว์เลยนะครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21ใบครับขออภัยครับจริงๆแล้วกวักมรกตแบบ21ใบเขาว่าเป็นกวักมรกตที่ท่านใดมีปลูกแล้วนะครับจะเฮงมากๆนะครับก็นำไปผูกด้ายแดงอะไรเงี้ย คิดสิ่งใดขอพรสิ่งใดก็จะได้อย่างปรารถนานะครับผมซึ่งเราก็มีนะครับไม่เพียงแค่กวักมรกต21ใบนะเรามีต้นตำลึงด้วยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมสูตรดินที่จะใช้นะครับก็จะเป็นดินผสมใบก้ามเป็นดินใบก้ามปูที่เราหมักมาแล้วนะครับดินใบก้ามปูหมักผสมกับมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าวละเอียดนะครับผมแล้วก็มูลวัวนะครับผมอัตราส่วนก็ ขุยมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวกับกากมะพร้าวสับย่อยเนี่ยสัก 70% แล้วก็มูลวัวอีก 10% ใบก้ามปูสัก 20% นะครับผมก็จะได้เป็นดินปลูกที่สามารถรากเดินได้ดีนะครับผมความชื้นก็ที่ประมาณ 60-70% กำไม่แตกนะครับ ก็ขยายกระถาง นี่รากเขาก็แน่นๆเลยครับผมรากแน่นสำหรับที่จะขยายกระถางได้แล้ว ที่จะขยายกอได้ต่อไปนะครับ ขยายกระถาง ปึ๊บ ตัวนี้เฮงครับ กวักมรกต21 ใบเขาว่ามันเป็น กวักมรกตที่จะเฮงนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้สงสัยใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดเราใช้ผงโพแทสเซียมแล้วอ่ะเราจะผสมลิโพกับกะปิไว้ทำไมก็เพื่อที่เราจะฉีดพ่นนะครับสูตรนี้จะนอกจากที่จะเร่งรากแล้วนะครับตัวกะปิและเครื่องดื่มตัวลิโพเนี่ยมันจะทำให้เร่งสีได้ดีนะครับเราก็จะฉีดเลย พอดีผมไม่ได้เอาสายสะพายมาเพราะว่า เราเตรียมตัวว่าเราจะใช้ฟอกกี้ <laughs> ฉีดครับฉีดได้กับพืชทุกชนิดเหมือนกันนะครับผมเจ้าสูตรนี้ก็ฉีดเพื่อเร่งสีได้เลยนะครับ เร่งสีเร่งรากสีสดงดงามไม้ด่างก็ใช้ได้นะครับสำหรับสูตรเจ้าตัวนี้นะครับผมทำให้พืชสดชื่นยิ่งหน้าร้อนๆอย่างเงี้ยแล้วเครื่องจะบอกว่าเครื่องพ่นของเราแรงมาก เราโชว์ไปหลายคลิปแล้วคลิปนี้เราจะไม่ยกโชว์น้ำหนักเบาครับผมแข็งแรง เคาะเหยียบไม่แตกครับผม ฉีด ต้นไม้เราก็ดูสดชื่นได้นะครับผมเร่งสี โอเคครับผมก็เชื่อว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมน่าดูแล้วถ้านำไปใช้มันก็จะเกิดประโยชน์นะครับผมสำหรับการขยายพันธุ์กวักมรกตดำนะครับสูตรนี้กวักดำกวักด่างใช้ด้วยกันได้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็สำหรับการขยายพันธุ์ดูครับผมเรามีแค่กระถางเดียวตัดจาก3ตอเราสามารถขยายได้ตั้ง16กระถาง ก็เชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่ดูและนำไปใช้ผมให้ลูกผู้ใหญ่พนมบ้านพุม่วงพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อนั้นก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่างๆจากช่องฟาร์มผู้ใหญ่พนมบ้านพุม่วงของเรานะครับก็ผมพิสูจน์แล้วว่าออกจากงานประจำก็สามารถทำอาชีพเกษตรได้อย่าง สบายแล้วก็ได้อยู่กับแม่ได้อยู่กับบ้านก็เชื่อว่าดูแล้วก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังคิดทำการเกษตรอยู่นะครับ